สวัสดีครับ ผมbomyanapatนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ AirPods ทุกรุ่นที่มีวางขายอยู่ตอนนี้นะ ตั้งแต่ AirPods Gen 4 AirPods Gen 4 ที่มี ANC AirPods Pro Gen 2 แล้วก็ AirPods Max ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ จะมาเทียบให้ดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยต่างกันยังไง แล้วสำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อ AirPods อยู่ ใครควรเลือกอันไหนนะครับสองรุ่นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนเลย เพราะน่าจะเป็นการเปรียบเทียบที่เลือกยากแล้วก็ซับซ้อนมากที่สุด ก็คือ AirPods Generation ที่ 4 แบบ ANC กับ AirPods Pro Gen 2 นะครับให้สรุปแบบเร็วๆเลยเนี่ย ถ้าใครอยากได้ AirPods ที่เสียงดีที่สุด ANC ดีที่สุดในรูปแบบของ AirPods แบบเสียบหูเนี่ย ก็คือควรเลือก AirPods Pro Gen 2 ครับ คือถ้าไปดูบนเว็บ Apple เนี่ย ราคาเต็มของ AirPods Pro Gen 2 จะอยู่ที่ 8,990 บาท ในขณะที่ AirPods Gen 4 ที่มี ANC เนี่ย ราคาเต็มจะอยู่ที่ 6,490 บาทนะครับ ความแตกต่างเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 บาทด้วยกัน แต่ด้วยความที่ AirPods Pro Gen 2 เป็นรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านานพอสมควรแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นในรุ่นที่อัปเดตมาเป็น USB-C แล้วก็ตามเนี่ย มันทำให้ในโลกความเป็นจริง ถ้าเราไปหาซื้อตาม Premium Reseller ที่เป็น partner ของ Apple เนี่ย เราจะได้ AirPods Pro Gen 2 ในราคา 7,690 บาทนะครับ ซึ่งก็ทำให้ความแตกต่างด้านราคากับ AirPods Gen 4 ที่มี ANC เนี่ยต่างกันอยู่แค่ 1,200 บาทนะครับ ถ้าใครกำลังลังเลระหว่าง 2 รุ่นนี้อยู่ในราคาที่ต้องเพิ่มขึ้นมา 1,200 บาท เพื่ออัปเกรดเป็น AirPods Pro Gen 2 เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยจะได้เสียงคุณภาพที่ดีกว่า แล้วก็ ANC ที่คุณภาพดีกว่ามาก แล้วก็ความแตกต่างเล็กๆ อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือในเคสของ AirPods Pro Gen 2 จะมีชิป U1 ด้วยนะครับทำให้เราหาแบบ precision finding ได้ใน Find My นะ ในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ noise cancellation เนี่ยสิ่งที่ทำให้ AirPods Pro Gen 2 มันดีกว่าก็คือเรื่อง physics นะครับ ก็คือหูฟัง AirPods Pro Gen 2 เนี่ยมันจะเป็นแบบ in ear ที่มี silicone tips นะครับที่ยัดเข้าไปในหูเราเลย ส่วน AirPods Gen 4 เนี่ยจะเป็นหูฟังในรูปแบบของ earbuds นะครับ แล้วการตัดเสียงรบกวนเนี่ยก็คือจะใช้เป็น active noise cancellation อย่างเดียว ก็คือจะใส่ชิป H2 ที่มีเหมือนกันใน AirPods Pro Gen 2 เนี่ยในการ pick up เสียงรบกวนภายนอกด้วยไมโครโฟนนะครับเสร็จแล้วก็ตัดเสียงรบกวนด้วยซอฟต์แวร์เอา การเป็นหูฟังแบบ in ear แล้วก็มี ear tips เนี่ยมันก็ทำให้การตัดเสียงรบกวนของ AirPods Pro Gen 2 มันถือเป็น standard ของหูฟังตัดเสียงรบกวนหลาย ๆ อันเลยรวมไปถึงเรื่องคุณภาพเสียงที่บอมพูดถึงเนี่ยก็คือหมายถึงเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสนะครับที่ performance มันดีกว่าด้วยความที่มันมีแบบการอุดเสียงไม่ให้แบบเสียง leak ออกไปอะเสียงย่านต่ำมันก็เลยดีกว่านะ คือ AirPods Pro Gen 2 เนี่ยมันเป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนที่ดีมากครับ แต่มันมีข้อแม้หนึ่งก็คือต้องชอบ in ear นะ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมหลาย ๆ คนตื่นเต้นกับตอนที่ AirPods Gen 4 ในรูปแบบของ Earbuds เนี่ยออกมาพร้อมกับ ANC นะครับ เพราะผมก็คิดว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่รู้แหละว่าตัวเองอ่ะไม่เหมาะกับหูฟังแบบ in ear เลย อาจจะใส่แล้วรู้สึกอึดอัด หรือว่าฟิตของหูฟังอ่ะแบบ earbuds มันดีกว่ามากกับหูตัวเอง มันทำให้ผมรู้สึกว่าการเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้มันไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นครับ คือโอเค อย่างที่บอมพูดไปเลยเสียง AirPods Pro Gen 2 ดีกว่า ANC ดีกว่า แต่ว่า 2 ตัวนี้บอมว่ามันคือสินค้าคนละแบบครับ มันคือ 2 product ที่มีข้อแตกต่างกัน มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น และข้อดีที่สุดของ AirPods Gen 4 สำหรับใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็คือการที่มันเป็น earbuds ครับสำหรับบอมการที่มันเป็น earbuds เนี่ยมันมีข้อดีอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกคือฟิตมันไม่อึดอัดเลย เวลาใส่ฟังเพลงหรือว่าดู YouTube ข้างนอกนาน ๆ เนี่ยมันไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรอุดหูเราอยู่อะคือมันจะรู้สึกว่าหูเราแบบหายใจสะดวกเลยอะข้อดีอย่างที่ 2 คือมันไม่หลุดง่ายครับสำหรับบอมนะ คือฟิตของ AirPods Gen 4 เนี่ยมันถูกอัปเกรดมาเปลี่ยนจาก AirPods Gen 3 ซึ่ง AirPods Gen 3 เนี่ยบอมไม่เคยใช้นะครับ แต่บอมเคยใช้ AirPods Gen 2 แล้วส่วนตัวบอมถ้าเทียบกันจากทั้งหมดนี้นะ AirPods Gen 4 อ่ะหลุดยากสุดเวลาออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย อย่าง AirPods Pro Gen 2 ที่มันเป็น in ear อย่างเงี้ยเนี่ยคือเวลาเราเกร็งอะไรใช่ไหมแบบยกน้ำหนักแล้วแบบรู้สึกว่าหูเราเกร็งมากๆอ่ะมันจะเหมือนหูเราบีบตัว ear tips อ่ะแล้วทำให้มันลื่นหล่นออกไปนะครับอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ AirPods Gen 4 เนี่ยมันเป็นแบบ earbuds มันเลยไม่ได้มีปัญหาอย่างนั้นไง แต่ว่าเรื่องฟิตเนี่ยคือมันปัจเจกเหมือนกันนะครับ ก็คือรูปหูของเราอะ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคนก็แนะนำให้ไปลองดีกว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันฟิตไม่ดีก็ได้ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวบอมอ่ะมันฟิตดีนะครับ แล้วก็ดีกว่าทุกอันใน AirPods แล้วข้อดีอย่างที่ 3 ของการที่มันเป็น earbuds เนี่ยก็คือ transparency mode มันดีกว่า AirPods Pro Gen 2 ครับ คือถ้าเทียบในหูฟัง in ear ด้วยกันเนี่ย AirPods Pro Gen 2 transparency mode มันทำได้ธรรมชาติ แล้วก็ดีกว่าหูฟังตัวอื่นมากๆครับที่มันไม่ใช่ AirPods แต่ด้วยความที่อย่างที่บอมบอกไปมันใช้ชิป H2 เหมือนกัน แล้วก็มันเป็น AirPods เหมือนกันเนี่ย AirPods Gen 4 เทียบกับ AirPods Pro Gen 2 AirPods Gen 4 มันจะดีกว่านะครับ ด้วยความที่เวลาเราใส่หูเฉยๆ เปิดโหมด transparency โดยที่ไม่ได้ฟังอะไรอยู่เนี่ย ไอ้จุกหูของ AirPods Pro Gen 2 อ่ะ มันจะยังมีความอุดหูอยู่ทำให้เราได้ยินเสียงภายนอกได้ไม่ดีเท่า AirPods Gen 4 นะครับ อย่างเวลาบอมเดินห้างแล้วดูไลฟ์ YouTube อะไรไปเนี่ย ถ้าเป็น AirPods Pro Gen 2 ถึงแม้จะเปิด transparency mode แล้วก็คือต้องให้คนที่เดินด้วยเนี่ยเดินข้างที่ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ แต่ว่าใน AirPods Gen 4 เนี่ยคือเหมือนได้ยินผ่านมาเลยจริงๆ คือในเรื่องใส่หูฟังแล้วรู้สึกไม่อึดอัดเป็นเรื่องใหญ่ transparency mode อยากได้ยินเสียงภายนอกแบบธรรมชาติ แล้วก็ได้ยินเหมือนแบบได้ยินผ่านจริงๆอะแล้วก็เรื่องฟิตไปลองกับหูตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าแบบ in ear ของ AirPods Pro Gen 2 ถ้าต้องการทั้งหมดนั้น AirPods Gen 4 ANC ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ได้เหมือนกับ AirPods Pro Gen 2 เลยครับ ด้วยความที่มันมีชิป H2 เหมือนกัน Conversation Awareness Adaptive Transparency Mode ฟีเจอร์ใหม่ Head Gesture ที่พยักหน้าเพื่อรับสายส่ายหน้าเพื่อปฏิเสธสายเนี่ยก็ได้เหมือนกันด้วย แล้วก็เรื่อง ANC ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีเท่า AirPods Pro Gen 2 เนี่ย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Earbuds บอมถือว่าบอมประทับใจกับมันนะ คือบอมเคยลองหูฟังแบบ Earbuds ที่มี ANC เหมือนกัน แต่ว่าไอ AirPods Gen 4 เนี่ย คือมันทำ ANC ได้ดีกว่ามาก Quality แล้วก็เรื่อง Transparency Mode นะครับ ตัวเคสก็มี Wireless Charging เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะแปะ MagSafe ไม่ได้นะครับ แล้วก็มี speaker แล้ว ก็คือสามารถใช้ Find My เรียกหาได้ตัวเคส แล้วก็สามารถหาผ่าน Find My ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มี precision finding เพราะไม่มีชิป U1 อย่างที่บอมบอกไป เรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องรูปแบบของหูฟังครับ ที่ AirPods Gen 4 เนี่ยจะเป็นแบบ Earbuds ส่วน AirPods Pro Gen 2 จะเป็นแบบ In Ear ถ้าใครใส่ In Ear ได้ก็คือแนะนำไป AirPods Pro Gen 2 ครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้หูฟังแบบ Earbuds ที่ดีที่เป็น AirPods ที่ connectivity เนี่ยมันเชื่อมกับ Apple device ต่างๆของเราได้ ก็คือแนะนำเป็น AirPods Gen 4 ครับ แบบมี ANC แต่ว่าทีนี้รู้แล้วว่าอยากได้หูฟังแบบ Earbuds อยากได้ AirPods Gen 4 มันก็จะมี 2 รุ่นให้เลือกอีก เป็นแบบมี ANC กับไม่มี ANC นะครับ คือ 2 รุ่นนี้เนี่ยคือมันจะเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ แตกต่างกันที่อันนึงมี ANC กับอันนึงไม่มี ANC แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครหลาย ๆ คน ก็สำหรับบอมก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ก็คือการที่มันไม่มี wireless charging นะครับ แล้วก็ตัวเคสจะไม่มี speaker ด้วย ก็คือไม่สามารถแบบเรียกหามันได้ ราคาทั้ง 2 ตัวต่างกันที่ 1,500 บาทครับ ส่วนตัวบอมเนี่ยบอมเชียร์ตัว ANC นะ เพราะว่า 1,500 บาทได้ ANC ได้ wireless charging ได้ speaker ตรงตัวเคส ไอตัว AirPods Gen 4 ธรรมดาเนี่ยมันเป็นหูฟังแบบ bare bone เลยครับ คือถ้ามาเปิดใน iPhone ของเราเนี่ย จะเห็นว่าเข้าไปแล้วมันไม่สามารถ setting อะไรได้เลย ไม่ได้สามารถมาเปิด ANC เปิด transparency mode หรือว่าเปิด conversation awareness ได้ แต่ว่าก็ยังสามารถใช้ head gesture ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว 1,500 บาทกับ AirPods ในรูปแบบของ earbuds ที่มี ANC ก็คือคุ้มนะครับ AirPods Gen 4 แบบไม่มี ANC เนี่ยผมก็แนะนำให้ได้สำหรับคนที่มีbudget จำกัดนะครับ เพราะว่าในราคา 4,990 บาทเนี่ยก็คือจะเป็นวิธีที่ถูกที่สุดที่จะได้ใช้ AirPods นะครับ ก็คือจะได้เรื่อง connectivity การสลับ device ไปมาสลับ Apple device ต่างๆ เรื่องคุณภาพเสียงมันก็จะได้แบบตัวนี้เลย บอมเรียกมันว่า character เสียงแบบ AirPods นะครับ ก็คือเสียงกลมๆ balance รายละเอียดดี แต่ว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับ ถ้าไปเทียบกับหูฟังตัวอื่น AirPods Gen 4 อันนี้เนี่ยก็คือจะได้แต้มต่อเรื่อง Apple Ecosystem อย่างที่บอมบอกไปเลยครับ โอเค ทีนี้เรามาถึง AirPods Max แล้วนะครับ เป็นหูฟังในรูปแบบ Over Ear ก็คือจะไม่เหมือน AirPods รุ่นอื่นๆ แล้ว จริงๆ AirPods Max เนี่ยบอมอยากได้มันมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนมัน minor change อีกนะ ที่บอกว่า minor change เนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมีแค่พอร์ตนะครับที่เปลี่ยนเป็น USB-C สักที แล้วก็สีสีใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นสี Midnight แล้วก็มีสีอื่นๆที่ได้มาใหม่ด้วย คือ AirPods Max เนี่ยมันเป็นหูฟังที่ราคาสูงครับ ราคาเต็มมันอยู่ที่ 19,900 บาท ถ้าพูดให้เห็นภาพเนี่ยก็คือมันราคาเท่ากับ iPad mini รุ่นเริ่มต้น ก็คือในราคานี้เนี่ยมันมีหูฟังตัวอื่นที่เสียงดีกว่านี้หลายตัวเลยนะครับ คือ AirPods Max เนี่ยมันไม่ใช่หูฟังที่เสียงดีที่สุดในราคาเท่านี้ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีหูฟังตัวไหนทำได้เลยเนี่ยคือการที่มันเป็น AirPods นะครับ คือมันเป็น AirPods อะพอบอมใส่หูฟังแล้วมัน connect กับ device ต่างๆของบอมให้โดยอัตโนมัติ แล้วพอสลับเป็น iPad สลับเป็น iPhone สลับเป็น Mac แล้วมันสลับตามไปด้วยอะมันทำให้บอมใช้หูฟังบ่อยขึ้นมาก ต้องบอกตรงว่าก่อนหน้านี้คือหูฟัง over ear ทุกอันของบอมอะคือบอมรู้สึกขี้เกียจใช้อะถึงแม้ว่าอยากจะใช้แค่ไหนก็ตาม คือมันมีหลาย ๆ ครั้งที่รู้สึกว่าประสบการณ์การดูหนัง หรือว่าฟังเพลงหรือว่าทำงานเนี่ยมันจะดีขึ้นถ้าใส่หูฟังนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะรู้สึกว่าขี้เกียจจะนั่ง connect แล้วก็พอ connect ปุ๊บเนี่ยมันก็ connect ไปที่แค่ device เดียว จะสลับไปทำงานอย่างอื่น หูฟังมันก็ไม่ได้ connect ตามก็คือต้องถอดแหละราคาพรีเมียมของ AirPods Max เนี่ยบอมคิดว่าส่วนใหญ่ ๆสำหรับบอม value มันคือเรื่องนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง material นะครับ ที่บอมรู้สึกว่ามันเป็นหูฟังที่จับถือแล้วอยากใช้มากๆอะ่ะไม่ว่าจะเป็นตรง hinge ที่มันแบบเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบ smooth แล้วก็อลูมิเนียม finish ที่จับตรง ear cups แล้วมันแบบเย็นต่อความสัมผัส ส่วนตัว headband ที่เป็นตะข่ายเนี่ยไม่ชอบตรงที่รู้สึกว่าต้องคอยมาถนอมมันนะครับ ก็คือรู้สึกว่าใช้ไปนานๆแล้วมันจะแบบความแข็งแรงหายไปหรือว่าขาดหรือเปล่า แต่มันมาช่วยให้ผมใช้หูฟังบ่อยขึ้นครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าบอมอะปกติไม่ได้ใส่หูฟัง over ear เพราะรู้สึกว่า มันจะทำให้ผมบอมแบน แต่พอ headband มันเป็นตะข่ายแล้วรู้สึกว่าระบายอากาศได้อะมันทำให้ผมมันไม่ได้แบนขนาดนั้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะแบบเพราะว่าเหงื่อตรงนั้นมันไม่ออกเยอะมั้ง AirPods Max เวลาถอดปุ๊บ แล้วก็แบบมาถูๆผมนิดหน่อยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คือแบบทำให้ใช้ได้บ่อยขึ้น ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงมันเป็นโปรไฟล์เดิมนะครับ โปรไฟล์ AirPods ก็คือฟังได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบ over ear เนี่ย ตอนแรกผมคาดหวังว่ามันจะมีเบสมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ใช่มันไม่มีเลยนะครับ มันจะเป็นเบสแบบ clean clean แล้วก็กว้างๆอ่ะ และที่เซ็งอีกอย่างหนึ่งก็คือมันใช้ชิปเดิมนะครับ เป็นชิป H1 ก็เลยทำให้มันมีแค่โหมด ANC กับ transparency แต่ว่า ANC เนี่ยก็คือเป็นแบบที่สบายหูนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแรงดันอะไรมากขนาดนั้นเหมือนแบบพวก Sony อะไรเงี้ย ก็คือใส่นานๆอะสบายกว่า แล้วก็โหมด transparency คือมันดีมากๆนะครับ คือมันโคตรธรรมชาติอะอยากจะเน้นหลายๆรอบเลยว่าแบบ AirPods แบบ <laughs> transparency mode มันดีที่สุดในหูฟังทุกอันจริงๆ มันเป็นหูฟังที่บอมชอบมากๆนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่หูฟังที่บอมแนะนำให้ได้ทุกคน เพราะว่าเรื่องราคานะครับ คือ 1 อัน AirPods Max เนี่ย มันสามารถซื้อ AirPods Pro Gen 2 ได้เกือบ 3 อันนะใครที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้หูฟังแบบ over ear เนี่ยบอมคิดว่า AirPods Pro Gen 2 ตัวเดียวก็คือจบแล้วอะแต่ถ้าใครอยากได้หูฟังแบบ over ear แล้วส่วนตัวใช้ Apple device หลายเครื่องอยู่แล้ว แล้วอยากมีหูฟังอันเดียวเนี่ย ก็คือบอมคิดว่า AirPods Max จบ คือพอบอมลองมาใช้ AirPods Max สักพักหนึ่งแล้วอะคือบอมเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายๆคนแนะนำแล้วก็ชอบกันมาก เพราะว่าบอมคิดว่ามันไม่ใช่หูฟังที่ดีที่สุด แต่มันจะเป็นหูฟังที่ได้ใช้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะมันใช้ง่ายแล้วมันก็ใช้ seamless เหมือนกับ AirPods ตัวอื่น นี่ก็คือ AirPods ทั้ง 4 รุ่นที่กำลังวางขายอยู่นะครับ ก็หวังว่าจะพอได้ไอเดียว่าตัวเองเหมาะกับรุ่นไหนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ